สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แกรี่ เนวิลล์นะครับเย้ยหยันลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มหรูอีกรอบว่าลิเวอร์พูลยังไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์และจะจบฤดูกาลต่ำกว่าอันดับที่ 6 สโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้นะครับกำลังมีฟอร์มการเล่นที่สุดหรูในยุคการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมา 5 เกมสโมสรลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมและแพ้ไปแค่ 1 เกมเก็บได้ 12 แต้มและรั้งอันดับรองจ่าฝูงในเวลานี้จนทำให้ณตอนนี้หลายฝ่ายต่างเริ่มที่จะเชื่อมั่นแล้วว่าการมาถึงของอาร์เนอ สล็อตนั้นไม่น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลมีฟอร์มการเล่นที่สะดุดหรือตกต่ำลงไปแต่อย่างใดทั้งที่ในตอนแรกนั้นหลายฝ่ายนั้นมองว่าอาร์เนอ สล็อตอาจจะต้องใช้เวลาปรับจูนทีมลิเวอร์พูลให้เข้าที่เข้าทางหลายฤดูกาลก็เป็นไปได้โดยล่าสุดนะครับทางด้านของแกรี่ เนวิลล์นักวิจารณ์ปากแจ๋วก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวอีกครั้งหลังผ่านเกมในนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านอัดบอร์นมัธไป 3-0 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยแกรี่ เนวิลล์เชื่อว่าตัวของเขานั้นยังคงมีทฤษฎีความเชื่อที่ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้พบกับบททดสอบที่แท้จริงในฤดูกาลนี้และตัวของเขานั้นจะยังคงตัดลิเวอร์พูลออกจากสารระบบทีมลุ้นแชมป์อยู่เหมือนเดิมตามที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลว่าในสายตาของเขานั้นมีเพียงแค่อาร์เซนอลเท่านั้นที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ โดยแกรี่ เนวิลล์นะครับได้พูดเรื่องนี้ในรายการแกรี่ เนวิลล์พอดแคสต์โดยยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์นั่นคือเรื่องจริงผมยังคงเชื่อมั่นว่าฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่ดีในตอนนี้นั้นมันยังคงเป็นแค่ภาพลวงตาเพราะพวกเขายังไม่ได้พบกับทีมใหญ่ที่มีลุ้นแชมป์ร่วมกับพวกเขา ความคิดของผมยังคงเหมือนเดิมว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดแม้อันดับที่ 6 ด้วยซ้ำในฤดูกาลนี้และทีมที่เซอร์ไพรส์ด้วยการทำผลงานเข้าเป้าจนก้าวเข้ามายึดอันดับท็อป 4 ในฤดูกาลนี้ผมก็มองว่าคือท็อตแนมฮอสเปอร์ใช่ผมเชื่อแบบนั้นเพราะตอนนี้ผมไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ดีและเป็นทีมลุ้นแชมป์เป็นจะจบฤดูกาลผมมองว่าพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ง่ายถึงขนาดที่ผู้จัดการทีมที่มาใหม่และไม่มีประสบการณ์จะสามารถพาทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรกลิเวอร์พูลไม่มีทางไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอนและผมยังคงยืนยันคำเดิมว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์และลิเวอร์พูลจะไม่ติด 6 อันดับแรกแล้วเรามารอดูกันเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงว่ามันจะเป็นจริงตามที่ผมพูดเอาไว้หรือไม่ส่วนทางด้านของเจมี่ กาลเกอร์ก็แย้งว่าคำพูดของแกรี่ เนวิลล์นั้นเหมือนเป็นการดูถูกลิเวอร์พูลแถมมองว่าท็อตแนมฮอสเปอร์จะเป็นทีมที่ดีกว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อีกต่างหาก ซึ่งผมมองว่าการทำนายของแกรี่เนวิลคือเรื่องตลกและมีอคติกับลิเวอร์พูลมากจนเกินไปแต่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทุกๆต้นฤดูกาลนั้นแกรี่เนวิลมักวางลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับท้ายๆอยู่เสมอแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายๆของฤดูกาลเดี๋ยวเขาก็กลับคำพูดของเขาและบอกว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์ไปเองซึ่งผมก็ได้ยินเรื่องนี้มาทุกๆฤดูกาลแถมตัวของเขานั้นยังเคยติดเกาะเพราะคำพูดของตัวเองมาแล้ว เวอร์จิล ฟานไดค์บอกว่านูนเยสใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะครับตั้งแต่สล็อตเข้ามาคุมทีม สล็อตปลุกชีพนูนเยสเวอร์จิล ฟานไดค์เปิดเผยว่าหงแดงเวอร์ชันใหม่ภายใต้กุนซือชาวฮอลแลนด์ ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนภายใต้การนำทัพของผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เนอร์ สล็อตที่เข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ผลงานในสนามก็เป็นเครื่องพิสูจน์หงแดงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้หนึ่งในผู้เล่นที่รับการพูดถึงมากที่สุดในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตคงหนีไม่พ้นดาร์วิน นูนเยสกองหน้าตัวเก่งทีมชาติอุรุกวัยที่ดูเหมือนว่าจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง โดยในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดกับสื่อเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังคนสำคัญของลิเวอร์พูลก็ได้มาเปิดเผยถึงพัฒนาการของนูนเยสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสภาพจิตใจที่ดูสงบและมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนภายใต้การดูแลของผู้จัดการทีมคนใหม่ การย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลพร้อมกับค่าตัวมหาศาลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเวอร์จิล ฟานไดค์กล่าวความกดดันถาโถมเข้ามาทุกสัปดาห์นูนเยสพยายามอย่างเต็มที่ที่จะแสดงศักยภาพของเขาออกมาแต่มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังเสมอไปแต่ตอนนี้ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเขาใจเย็นลงมากผู้จัดการทีมก็ทำงานใกล้ชิดกับเขารวมถึงพวกเราเพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างก็ให้กำลังใจเขาเสมอมา ฟานไดค์ยังเสริมอีกว่าเขาได้ลงเป็นตัวจริงในเกมพบกับบอร์นมัธแต่อาจจะไม่ได้ลงเล่นในเกมต่อไปสิ่งที่เราต้องการจากเขาก็คือความสม่ำเสมอไม่ว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง สิ่งสำคัญที่สุดต้องไม่หลงระเริงไปกับช่วงเวลาที่ดีก็อย่ามาจมปลักอยู่กับช่วงเวลาที่แย่ไม่เช่นนั้นคุณจะเวียนหัวในที่สุดกุญแจสำคัญคือความสม่ำเสมอประตูที่นูนเยสทำได้ในเกมพบกับ FC บอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเครื่องยืนยันถึงพรสวรรค์ที่เขามีและการที่สล็อตสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของนูนเยสออกมาได้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลนี้ ด่วนลิเวอร์พูลเล็งคว้าเวิร์ตซ์ดาวรุ่งพุ่งแรงเสียบแทนซาร่าในปีหน้า ถึงแม้จะสะดุดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปแบบงงๆแต่หงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อาร์เนอร์ สล็อตก็ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงในพรีเมียร์ลีกโดยล่าสุดเพิ่งถล่ม FC บอร์นมัธไป 3-0 และข่าวดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลก็คือทีมรักของเรานั้นกำลังเล็งคว้าตัวฟลอเรน เวิร์ตซ์กองกลางตัวรุกดาวรุ่งพุ่งแรงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในวัยเพียงแค่ 21 ปีแต่ฝีเท้าระดับเทพถึงขนาดว่าหลายคนยกให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในยุโรปในตอนนี้เลยนะครับ แต่ค่าตัวก็ไม่ธรรมดานะครับจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 85 ล้านปอนด์เชียวนะฟลอเรนเวิร์ตนะครับนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเล่นได้ทั้ง2ปีแถมฤดูกาลนี้ก็ยิงไปแล้ว6ลูกแอสซิสต์ไปอีก1ลูกทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาคนที่จะมาแทนที่โมซาลาห์ ที่อาจจะโบกมือลาทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับงานนี้ไม่ง่ายแน่เพราะราชาชุดขาวเรอัลมาดริดก็เล็งฟลอเรนเวิร์ตอยู่เหมือนกันงานนี้นะครับลิเวอร์พูลต้องสู้สุดใจขาดดิ้นเลยทีเดียวถ้าหากอยากจะได้ตัวเขาฟลอเรนเวิร์ตนี่ถือว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงน่าจะเข้ากับระบบของโค้ชสล็อตได้เป็นอย่างดีถ้าพลาดคนนี้ไปอีกเหมือนตอนพลาดจูดเบลลิงแฮมกับดีแคนไรท์คงน่าเสียดายแย่นะครับส่วนการได้เวิร์ตมาร่วมทีมอาจจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาพังงาดคว้าแชมป์ได้อีกครั้งนะฮะ สื่อดังโปรตุเกสยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลกลับมาให้ความสนใจกอนซาโล อิกนาซิโออีกครั้งในฐานะการย้ายทีมตัวเลือกแรกในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้สโมสรลิเวอร์พูลครับที่ณตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่าได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งเป็นที่โลลอยแล้วหลังจากที่ในตอนนี้มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังหัวหมุนกับการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมโดยด่วนที่สุดหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์การต่อสัญญาใหม่ของเวอร์จิล ฟานไดค์กับลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีความชัดเจนอะไรเลยทำให้หลายฝ่ายต่างกำลังวิตกกังวลเป็นอย่างมากว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เวอร์จิล ฟานไดค์อาจจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานนี้มาจากทางด้านของ CM Journal นะครับสื่อชื่อดังที่มีความน่าเชื่อถือในโปรตุเกสก็ได้ออกมารายงานข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้จัดการวางตัวกอนซาโล อิกนาซิโอเซนเตอร์แบ็กจากสปอร์ติ้งลิสบอนให้เป็นเป้าหมายในการย้ายทีมเป็นตัวเลือกแรกในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังชาวโปรตุเกสรายนี้มาแล้วอย่างยาวนานแต่ถ้าว่าการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นทางลิเวอร์พูลก็ได้ส่งทีมงานมามองเข้าไปชมฟอร์มการเล่นของกอนซาโล อิกนาซิโอกับทันต้นสังกัดของเขามาแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาซึ่งคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีความสนใจในตัวของผู้เล่นรายนี้อีกครั้งเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการนะครับ โดยกอนซาโล อิกนาซิโอนั้นถือเป็นกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายซึ่งเป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนจะไม่ยินดีพิจารณาข้อเสนอในราคาอื่นนอกจากข้อเสนอเทียบเท่าค่าสัญญาจำนวน52ล้านปอนด์เท่านั้นโดยก่อนหน้านี้นะครับเคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอจำนวน38ล้านปอนด์สำหรับดีลนี้ไปให้กับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาแต่ข้อเสนอดังกล่าวนั้นก็ถูกตอบปฏิเสธในทันทีนะฮะ โดยณตอนนี้กอนซาโล อิกนาซิโอ มีอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น แต่ประสบการณ์ของเขากับทีมชุดใหญ่ถือได้ว่าเหลือเฟือ โดยตัวของเขานั้นลงสนามให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้วถึง 178 เกมในทุกรายการ และได้รับค่าเหนื่อยกับต้นสังกัดเพียงแค่สัปดาห์ละ 28,900 ปอนด์เท่านั้นนะฮะ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าการย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้น จะทำให้ตัวของเขานั้นได้รับรายได้เพิ่มขึ้นที่ไม่ต่ำกว่า 3 เท่าตัวเลยทีเดียว จึงอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับกำลังมีความต้องการเสริมทัพผู้เล่นกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมในฐานะตัวแทนของเวอร์จิล ฟานไดค์และชื่อของกอนซาโล อิกนาซิโอก็ถือได้ว่ามีความเหมาะสมเป็นอย่างมาก แต่สำหรับข่าวนี้นะถือได้ว่ามาเร็วจนเกินไป เพราะฤดูกาลใหม่เพิ่งจะเปิดทำการไปได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น ดังนั้นข่าวลือดังกล่าวนี้อาจจะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของลิเวอร์พูลเพราะสถานการณ์ของลิเวอร์พูลนั้นยังคงเงียบมากๆกับข่าวการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ ดังนั้นต้องมารอดูความชัดเจนในเรื่องนี้อีกครั้งเมื่อช่วงตลาดการขายนักเตะหน้าหนาวเปิดทำการนะครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์บอกว่าเขาโคตรโชคดีที่ได้เล่นกับไรอัน สกาเฟนแบร์กคนสำคัญ แดนกลางของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้นะครับดูสดใสขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่ไรอัน สกาเฟนแบร์กมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับ แล้วอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้เล่นกับเขา อาร์เนอร์สล็อตนะครับเลือกกองกลาง 3 คนเดิมลงทุกนัดเลย 6 เกมติดแล้ว โดยมีโดมินิก โซบอสไลเป็นตัวรุก หน้ากราเฟนแบร์กกับแม็กอลิสเตอร์ถึงทีมจะไม่ได้ซื้อกองกลางตัวรับเพิ่มเติมในตอนซัมเมอร์ แต่นักเตะเบอร์ 38 ของลิเวอร์พูลอย่างกราเฟนแบร์กก็เล่นในตำแหน่งนี้ได้เทพมากๆแทบทุกเกมที่เขาได้เป็น Man of the Match ตลอด ล่าสุดนะครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ก็ออกมาชมกราเฟนแบร์กอีกคน เราพยายามปรับตัวเข้ากับคู่แข่งด้วยแหละ แต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมโคตรโชคดีที่ได้เล่นกับไรอัน สกาเฟนแบร์กเพราะเขาเก่งมากแม็กอลิสเตอร์บอกกับ Sky Sports เวลาเล่นกับคนเก่งๆทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นเยอะผมดีใจที่เขาทำได้ดี แล้วทุกคนก็คงเห็นแล้วว่าไรอันสำคัญแค่ไหนกับทีม เล่นกับเขาแล้วสนุกดี เรายังปรับตัวและเรียนรู้กันอยู่ ก็เลยยิ่งมันเข้าไปใหญ่ ฤดูกาลที่แล้วทั้งคู่ได้เล่นด้วยกันแค่ 957 นาทีเอง กราเฟนแบร์กส่วนใหญ่เป็นตัวสำรอง หรือไม่ก็ไม่ได้ถูกส่งลงสนาม แต่ฤดูกาล 2024-2025 นี้นะฮะ แค่ 6 เกมพวกเขาก็เล่นด้วยกันไปถึง 511 นาทีแล้ว แถมยังเข้าขากันดีมากในตำแหน่งคู่ไพวอตของสล็อตช่วงนั้นนะครับลิเวอร์พูลชนะ 5 แพ้ 1 เสียแค่ 2 ประตูยิงไป 13 ลูก ทั้งคู่ช่วยกันได้ดีมาก ทั้งถอยลงมาช่วยเล่นเกมรับ หรือเติมเกมรุกก็ได้แล้วแต่สถานการณ์แม็กอลิสเตอร์ยังบอกว่าเขาชอบเล่นในตำแหน่งที่ใกล้บอลที่สุด ผมอยากช่วยทีมตรงนี้ คุมเกมครอบครองบอลเล่นเบอร์ 8 หรือ double six ก็ได้หมด เบอร์ 10 ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา อนาคตก็คงวนลูปแบบนี้แหละกูรูฟุตบอลวิจารณ์นูนเยสแรง ก็คงได้ลงลงหลุดหลุดเป็นตัวจริงตัวสำรองแบบนี้แหละกูรูฟุตบอลวิจารณ์นูนเยสอย่างแรง ดาร์วิน นูนเยสคงไม่ได้ลงเป็นตัวจริงยาวๆให้กับลิเวอร์พูลแม้ว่าจะยิงประตูแรกของฤดูกาลได้แล้วก็ตามแต่สตีฟนิโคตำนานนักเตะหงแดงเขามองแบบนั้น หลังจบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธ 3-0 นิโคให้สัมภาษณ์กับ ESPN Sport FC ว่าจะ drop โชต้าเพื่อส่งเขาลงเล่นเหรอไม่หรอก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าเขาได้ลงบ่อยๆก็คงดีนิโคพูดต่อแต่น่าเสียดายทีมที่ต้องชนะแล้วก็ต้องส่งชุดที่ดีที่สุดลงไป แพ้ฟอเรสต์เมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้อาร์เนอ สล็อตต้องเอาจริงแล้วส่งชุดใหญ่ลงเพื่อล่าชัยชนะหลังจากนั้นอาจจะค่อยมาคิดว่าจะช่วยนักเตะบางคนได้ยังไงเช่นนูนเยสจะเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขาได้ยังไงจะทำให้ยิงประตูได้มากขึ้นได้ยังไงความคิดเห็นนี้เกิดขึ้นหลังจากนูนเยสทำประตูที่สวยในเกมที่หงแดงชนะเมื่อสุดสัปดาห์นั้นเป็นนัดแรกที่เขาได้ลงเป็นตัวจริงในฤดูกาลนี้ยืนค้ำหน้าคู่กับลุยดิอาร์ตและโมซาลาความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญเคลตเบอร์รี่ที่ร่วมรายการด้วยชมกองหน้ารายนี้ก็บอกว่าผมรู้สึกว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้เป็นช่วงๆและผู้จัดการทีมจะทำเหมือนคนก่อนๆคือเปลี่ยนแผนไปใช้หน้าหลอกหรือส่งดิโกโจต้าลงเล่นแทนผมว่าอาชีพของดาร์วิน นูนเยสก็จะเป็นแบบนี้แหละไม่น่าจะได้เล่นอย่างสม่ำเสมอแต่ก็จะมีช่วงเวลาที่โชว์ของได้ความคิดเห็นนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการถกเถียงเรื่องตำแหน่งของนูนเยสในทีมลิเวอร์พูลระยะยาวหลังจากอาร์เนอ สล็อตเข้ามาคุมทีมก่อนสุดสัปดาห์นี้ นูนเยสได้ลงเล่นนานที่สุดแค่31นาทีท้ายเกมที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 แล้วก็ยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยอย่างไรก็ตามประตูที่เขาทำได้ในนัดล่าสุดก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทำไมเขาถึงยังได้โอกาสลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลหงแดงนำ 2-0 จากการเพรสซิ่งและความผิดพลาดของเกปาอลิซาบกาผู้รักษาประตูบอร์นมัธนูนเยสเล่นวันทูสั้นๆกับซาร่าก่อนที่จะตัดเข้าในจากฝั่งขวาแล้วยิงบอลชนเสาเข้าไปเป็นประตูที่3ของทีม เจมี่ กาลาเกอร์ฟันธงลิเวอร์พูลยังเป็นรองแมนเชสเตอร์อาร์เซนอลแม้ฟอร์มแจ่ม คาร่าฟันธงหงต้องรอปีหน้าค่อยลุ้นแชมป์หลังเรือเจ้าปืน เจมี่ กาลาเกอร์นะครับตำนานลิเวอร์พูลก็ออกโรงเตือนแฟนๆหงแดงว่าอย่าเพิ่งฝันหวานถึงแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในฤดูกาลนี้แม้ทีมจะออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูก็ตามศึกพรีเมียร์ลีกผ่านไป5เกมนะครับกลุ่มหัวตารางเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากันอีกครั้งลิเวอร์พูลตามหลังจากฝูงแมนซิตี้แค่แต้มเดียวหลังเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธ 3-0 ในขณะที่เรือใบสีฟ้าทำได้แค่เสมอกับอาร์เซนอลในเกมสุดมันที่เอติฮัดสเตเดียม ปืนใหญ่น่าจะสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับความหวังในการป้องกันแชมป์ของซิตี้แต่จอห์นสโตนก็มาโขกประตูตีเสมอให้กับเจ้าบ้านได้ในช่วงท้ายเกม หลายคนคาดว่าซิตี้และอาร์เซนอลจะเป็น2ทีมที่ขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันเองอีกครั้งในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลิเวอร์พูลเพิ่งเปลี่ยนกุนซือจากเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นอาร์เนอ สล็อตในช่วงซัมเมอร์แม้หงแดงจะทำงานได้ดีภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่แต่จิมมี่ กาลาเกอร์ก็เชื่อว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องใช้เวลาและเสริมทัพนักเตะใหม่ก่อนจะกลับมาลุ้นแชมป์ได้อีกครั้ง เพราะว่าสถานการณ์จะคล้ายกับฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลยังคงตามหลัง2ทีมนี้อยู่เล็กน้อยพวกเขากำลังพัฒนาขึ้นและอาจจะพร้อมลุยเต็มที่ในฤดูกาลหน้าเมื่อผู้จัดการทีมรู้จักทีมของเขาดีขึ้นและรู้ว่าเขาต้องการเสริมทัพในตำแหน่งใดเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวในรายการ Gary Neville Podcast เขาสล็อตยังไม่ได้ซื้อใครมาจริงๆจังๆซื้อแค่ฟาดาโรโกเกียซ่าก็เป็นนักเตะเดิมพวกเขาซื้อผู้รักษาประตูจากบาเลนเซียแต่ก็เพื่อฤดูกาลหน้าดังนั้นทีมชุดนี้ก็ยังเป็นทีมชุดเดิมจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมคิดว่าลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ดีที่สุดอันดับที่3จิมมี่ กาลาเกอร์ยังแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโอกาสของซิตี้และอาร์เซนอลว่าเมื่อผมมองไปที่แนวรุกของแมนซิตี้เดอบรอยไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ผมรู้ว่าโอเดกาก็ไม่ได้ลงเล่นเช่นเดียวกันแต่ผมคิดว่าซิตี้ยังมีตัวเลือกในเกมรุกที่เหนือกว่า ถ้าอาร์เซนอลจะยื้อแย่งแชมป์ได้คงต้องหวังพึ่งลูกตั้งเตะพวกเขาทำได้ดีมากๆเราเห็นกันมาแล้วในเกมที่ชนะสเปอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่คุณไม่สามารถชนะด้วยลูกตั้งเตะได้ทุกสัปดาห์ผมคิดว่าแมนซิตี้ได้เปรียบตรงจุดนี้ ถึงแม้จะเพิ่งบอกว่าอยากย้ายทีมออกจากลิเวอร์พูลแต่เควิน เคลเฮอร์ก็บอกว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นชอบการทำงานกับอาร์เนอ สล็อตมากๆนี่แสดงเห็นว่าเคลเฮอร์ก็เป็นมืออาชีพมากๆนะครับที่ยังคงมีทัศนคติที่ดีกับทีมแม้ว่าเขาอยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปหาโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงบ่อยๆก็ตามเขาได้ลงเป็นตัวจริงในนัดแรกของฤดูกาลนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากอลิซงเบเกอร์บาดเจ็บและน่าจะได้ลงเล่นอีกในวันพุธนี้ในเกมคาราบาวคัพพบกับเวสต์แฮม เราต้องการรักษาโมเมนตัมและความมั่นใจนี้เอาไว้ผู้รักษาประตูชาวไอริชกล่าวกับ LFC TV พวกเราทุกคนชอบในการทำงานกับผู้จัดการทีมคนใหม่และทุกอย่างกำลังลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นหวังว่าเราจะรักษาผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นที่ดีเอาไว้ให้ได้ ในช่วงฤดูร้อนลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอที่ต่ำเกินไปที่7ล้านปอนด์บวกกับแมตต์เทอร์เนอร์จากนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำให้เคลเฮอร์ต้องอยู่กับสโมสรต่อไป เห็นได้ชัดเจนว่าสล็อตยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้รักษาประตูมือสองของเขาและมันง่ายที่เขาจะเข้าใจได้ว่าทำไมเมื่อคุณอ่านความคิดเห็นล่าสุดของโค้ชที่เกี่ยวกับสถานการณ์ของเคลเลเฮอร์เมื่อตอบสนองต่อคำกล่าวอ้างของเคลเลเฮอร์ที่ว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมเมื่อต้นเดือนกันยายนสล็อตกล่าวว่าผมคงกังวลมากถ้าผู้เล่นออกมาพูดว่าผมไม่สนที่จะได้ลงเล่น ผมชอบนั่งอยู่ข้างสนามและถ้าผมต้องการอยู่ที่นั่นไปตลอดชีวิตนั่นคงเป็นเรื่องที่ผมกังวลมากกว่าเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาอยากจะลงเล่นแต่มันก็ปกติเช่นกันที่สโมสรอย่างเราที่พยายามแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์มีผู้เล่นมากกว่า11คนที่พร้อมลงสนามตราบใดที่พวกเขายอมรับสถานการณ์ของพวกเขาไม่ใช่ยอมรับแบบผมไม่สนที่ไม่ได้ลงแต่ยอมรับโดยการช่วยทีมเมื่อใดก็ตามที่จำเป็นนั่นก็ถือว่าดีแล้วผมคิดว่าเคลเลเฮอร์ได้แสดงให้เห็นหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและแม้กระทั่งในช่วงปรีซีซั่นว่าเขาพร้อมเสมอเมื่อเราต้องการเขาเคลเลเฮอร์ก็พร้อมจริงๆและถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะบอร์นมัธไปได้ 3-0 ผู้เล่นในวัย 25 ปีก็ยังสามารถแสดงให้เห็นว่าฟอร์มของเขาไม่ได้ลดลงเลยจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วเมื่อเขาลงเล่นกับทีมลิเวอร์พูลถึง 26 เกมในวันเสาร์นั้นเขาเซฟไปได้ถึง 7 ครั้งโดยเฉพาะจังหวะปัดบอลออกจากเส้นประตูทำให้แฟนๆที่แอนฟิลด์ปรบมือกันดังลั่นดีใจที่ชนะผมว่าเราเล่นกันได้ดีมากๆเคลเลเฮอร์กล่าวมันไม่ง่ายเลยสำหรับทีมคู่แข่งเมื่อกองหน้า3ตัวที่เร็วมากๆวิ่งเข้าใส่คุณผมคิดว่าหลังจากได้ประตูแรกเราเริ่มเข้าที่เข้าทางและประตูที่2ก็ตามมาติดๆดังนั้นทุกคนเล่นได้ดีมากๆบางครั้งมีโอกาสน้อยดังนั้นผมต้องทำให้ดีเมื่อได้ลงเล่นผมดีใจที่เซฟได้หลายลูกและที่สำคัญที่สุดก็คือคลีนชีทผมแฮปปี้กับเรื่องนี้ ด้วยอลิสซงเบเกอร์มีแนวโน้มที่จะได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆลิเวอร์พูลจึงได้รับประโยชน์อย่างมากจากการมีผู้รักษาประตูตัวสำรองที่ดีอย่างเคลเลเฮอร์เราแทบจะไม่ต้องกังวลเลยถ้าผู้เล่นชาวบราซิลต้องพลาดเกมบ้างเพราะเรารู้ว่าเรามีผู้เล่นคุณภาพมาแทนเขา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 24 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ